สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่มวยสุดฮอตระหว่างก้องธรณีสอสมหมายปะทะกับนักรบแฟร์เทคคู่นี้มีน็อกใครชนะมีสิทธิ์ได้ชิงแชมป์โลกส่วนจะแพ้หรือจะชนะเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์คู่มวยระหว่างก้องธรณีกับนักรบแฟร์เทคนะครับว่าใครมีเปอร์เซ็นต์การชนะเยอะกว่ากันนะครับผมก็จะใช้สี่หลักการในการวิเคราะห์เช่นเดิมเช่นเคยกันนะครับท่านผู้ชมเรื่องแรก ฝีมือ เรื่องที่สองน้ำหนักของอาวุธเรื่องที่สามความทนทานและก็เรื่องที่สี่แบตเตอรี่นะครับ เรื่องความสูงผมจะไม่เอามาวิเคราะห์นะครับเพราะว่าทั้งคู่นี้ รวงสูงใกล้ๆกันนะครับท่านผู้ชมมาแล้วก็จะมาเริ่มวิเคราะห์ไปตามๆกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้หลักการอื่นในการวิเคราะห์ก็สามารถเขียนลงมาในคอมเมนต์กันได้ส่วนผมใช้แค่สี่หลักการนี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าใช้แค่สี่หลักการ รู้สึกว่ามันแม่นนะครับท่านผู้ชมมาเริ่มทำการวิเคราะห์กันได้นะครับ เริ่มไปที่เรื่องแรกนะครับเรื่องฝีมือเรื่องนี้ผมก็ให้ไปทางด้านก้องธรณีสอสมหมายนะครับฝีมือนี่จัดจ้านนะครับถ้าเทียบกับนักรบแล้ว ก้องธรณีดูเป็นมวยฝีมือเยอะกว่านะครับใช้อาวุธหลากหลาย ไอ คิว มวยดีนะครับหลบหลีกอาวุธได้ฉากซ้ายฉากขวาได้ ก็ดูดีกว่านักรบนะครับเพราะว่านักรบจะเป็นมวยที่เดินเข้าไปแล้วก็อัดอาวุธเข้าไปอัดอาวุธเข้าไปนะครับ ถ้าเทียบเรื่องฝีมือก็ให้ก้องธรณีไปนะครับเรื่องแรก ต่อไปวิเคราะห์เรื่องที่สองนะครับน้ำหนักของอาวุธผมก็จะแบ่งเป็นน้ำหนักหมัดน้ำหนักเท้าน้ำหนักเข่าและก็น้ำหนักศอกนะครับ น้ำหนักหมัด ผมให้ไปทั้งคู่นะครับเพราะว่าทั้งคู่นี่หมัดหนักมากๆไม่ว่าจะเป็นนักรบและก้องธรณีนะครับ น้ำหนักหมัดนี่ใกล้กันมากนะครับใกล้กันจนผมแยกไม่ออกว่าใครหนักกว่ากันนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีหมัดที่กดนับกดน็อกเป็นว่าเล่นผมก็เลยให้ไปทั้งคู่เลยนะครับหมัด ต่อไปน้ำหนักเท้านะครับน้ำหนักเท้านี่ถ้าดูแบบจริงๆจังๆนะครับเทียบจากไฟต์ล่าสุดของแต่ละคนผมก็ยังมองว่า ก้องธรณีมี น้ำหนักเท้าที่ แรงกว่านะครับแรงกว่านักรบแฟร์เทคส่วนมากนักรบแฟร์เทคก็จะเป็นมวยที่เดินต่อยนะครับขานี่ไม่ค่อยใช้นะครับก้องธรณีก็จะใช้เยอะกว่านะครับผมก็ เรื่องน้ำหนักเท้าผมให้ไปที่ก้องธรณีนะครับ ต่อไปนะครับเข่าเรื่องนี้ผมก็ให้ไปทั้งคู่นะครับเพราะว่าทั้งคู่ไม่ค่อยใช้นะครับเข่าก็เลยให้ไปทั้งคู่เลยนะครับน้ำหนักเข่า ต่อไปนะครับน้ำหนักของศอก ก็เรียกได้ว่าทำเอาผม คิดยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าไฟต์ล่าสุดของนักรบก็น็อกทาเกียคารีลอฟด้วยศอกแต่ก้องธรณีก็กดนับกดน็อกด้วยศอกตั้งแต่ไฟต์ก่อนๆหน้านี้นะครับท่านผู้ชมก็ พิษศอกของก้องธรณีก็ทำให้ต่างชาติร่วงเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เรื่องศอกก็ให้ไปที่ก้องธรณีนะครับท่านผู้ชม แม้แต่ซุปเปอร์เล็กก็ยังเคยโดนของก้องธรณีนะครับประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับ แต่ซุปเปอร์เล็กเขาทนเขาก็เลยไม่ลงต่อไปนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์เรื่องความทนทานนะครับ ระหว่างก้องธรณีและ นักรบแฟร์เทคนะครับ ตามที่ดูมานะครับ นักรบแฟร์เทคถึงจะโดนนาบิลน็อกก็จริงนะครับ โดนนับก็มีก้องธรณีก็โดนนับบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่ตามที่ดูๆมาและมาเทียบกันนะครับ ผมก็ยังมองว่านักรบแฟร์เทค มีความอึดความทนกว่าก้องธรณีนะครับ ถ้าไม่โดนจังๆเต็มๆจริงๆ นักรบไม่ไม่ลงแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยให้ความทนทานไปที่นักรบแฟร์เทค ต่อไปนะครับก็จะมาวิเคราะห์เรื่องแบตเตอรี่นะครับ คู่นี้จะต่อยกันในสามยก ซึ่ง น้ำหนัก อาวุธของแต่ละคนทั้งสามยกนี้ก็ค่อนข้างที่จะเท่ากันเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ ทั้งสองคนนี้ไม่มีปัญหาให้ไปสองคนเลยนะครับ ต่อไปจะมาสรุปคะแนนและก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์การชนะนะครับ ว่าใครมีเยอะกว่าระหว่างก้องธรณีกับนักรบแฟร์เทค นักรบมีคะแนนอยู่ที่สี่คะแนนและก้องธรณีมีอยู่หกคะแนนนะครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์การชนะจะอยู่ที่ก้องธรณีมีเปอร์เซ็นต์การชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และนักรบแฟร์เทคมีอัตราชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือได้ว่านะครับ ก้องธรณีมีเปอร์เซ็นต์การชนะเยอะกว่านักรบ ถ้าอิงตามหลักการที่ผมเอ่ยมานี้นะครับ ก้องธรณีก็เป็นต่อหลายอย่างนะครับ ก็เลยเปอร์เซ็นต์ออกประมาณนี้ ส่วนจะถูกหรือจะผิดไปดูกันวันชกนะครับ ว่าแม่นหรือไม่แม่นก็มาคอมเมนต์ในภายหลัง หรือว่าใครเห็นดีเห็นงามก็สามารถคอมเมนต์ในตอนนี้กันได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องของผมด้วยถึงแม้ชื่อช่องจะแปลกไปนิดๆนะครับ วิเคราะห์เจาะไข่แดงดูเอานะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เจอกันคลิปต่อไป